เอาแล้วครับ เอาแล้ว จะแตกไหมเนี่ย ตอนกลางวันนะครับ เอาให้เล่นไม่กล้าเล่นนะครับ ไปไปมาๆนะครับ ตกเย็นมาก็แบบนี้เลยครับ มันจะชอบมากเลยนะ <laughs> เต็มที่เลยครับ เออ มันจะชอบมากเลย <laughs> ตื่นนะ เป็นจะได เดี๋ยวดูร่องรอยหน่อย โอ้ เล่นแรง แต่ว่าไม่แตกเลย ของเขาทนจริงๆอ่ะ เอ้ย คือถึงใจ <laughs> ดูดูหูผึ่งเอ้ย เออ แตกก็เลย นอนทับมาเลย เออ หลับเลย โอ้ย มีความสุขจังเลย เออ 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 เล่นแห้งเทโลกเอ้ย ค้างเลยอ่ะ เอ้า จะมาเบียดเลยนี่ อ่ะ ออกให้แล้ว เอาออกให้แล้ว อ่ะ อ่ะ ลุยเลย อ่ะ ลุยเลย เอ้ย ลุยเลย ลุยเลย นู่น ไปทางนู่น ไป เอี้ย เออ เตะเลย หานี่เพื่อนอยู่นี่มา เหรียญแห้งอีหลี เออเออเออ ตื่นตื่นตื่น ตกใจกันมาดิ หูพึ่งเลยนี่ ยังไงยังไง เออ ยังไง
เอาเรื่องห้องอ่ะ
หยาดฝนกับอยู่อยู่มาเป็นสุขก็ได้หยาดฝนนี่ แต่พอดีเขาติดตัวเล็กนะครับหยาดฝนนะครับ ดูสังเกตปฏิปฏิกิริยานะครับผม พี่สาวก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว อยากมาเล่นกับน้องหรือเปล่า ยำเลย <laughs> ตื่นแล้วมัน <laughs> เอาไงต่อ เหมือนจะกลัวนะ เอาอีก เออ ให้มาสิ ตื่นตะเลือดด้วยดิ เอีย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  เออ <laughs> มวนเสยมวนเสย เออ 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 เออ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 
ตั้งว่า
เออ เออ ไปพอแล้ววะ
มามา
ยังยังยังไม่อิ่มอีกบ่ยังไม่อิ่มบ่พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวมันจะเตลิดพอแล้ว โอเคหอมปากหอมคอพอ
วันนี้
ก็ให้ดูความร่าเริงของเขานะครับผม แต่ เราดูแล้วน้องเขาเริ่มเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็กลัว แบบจะได้รับบาดเจ็บนะครับผมก็เลยต้อง อ่ะเอาไว้แค่นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่นะครับผม